รัฐธรรมนูญและสถาบันทางการเมือง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อจุดแข็งและจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 ปีพุทธศักราช 2560 แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเหล่านี้ เรามาทำความเข้าใจกับที่มาของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ก่อนนะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ฉบับที่ 20 มีที่มาจากการตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2558 เพื่อจัดทำร่างฉบับใหม่ ประกอบด้วยสมาชิก 21 คน โดยมีนายมีชัย ฤชุพันธุ์เป็นประธาน เมื่อร่างเสร็จแล้วมีการลงประชามติในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2559 ซึ่งผู้มาใช้สิทธิ์ร้อยละ 61.35 เห็นชอบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงลงพระปรมาภิไธยในร่างรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2560 หลังมีการแก้ไขเพิ่มเติมและผ่านประชามติตามพระบรมราชวินิจฉัย และรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกวิจารณ์ว่าเป็นการสืบทอดอำนาจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มีสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 250 คนที่มาจากการแต่งตั้งหรือคัดเลือกโดยคสช.ทั้งหมด การรณรงค์ให้ความรู้และให้ลงมติคัดค้านร่างรัฐธรรมนูญถูกปิดกั้น และคำถามพ่วงในประชามติมีความซับซ้อนเข้าใจยาก ซึ่งมีผลให้สมาชิกวุฒิสภามีอำนาจร่วมลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีได้เช่นเดียวกับสมาชิกผู้แทนราษฎร ส่วนเนื้อหาอื่นเช่น การแก้ไขให้สิทธิหลายประการของประชาชนกลายเป็นหน้าที่ของรัฐ ตลอดจนบทเฉพาะกาลที่รับรองบรรดาประกาศและคำสั่งของคสช.จุดแข็งและจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 ปีพุทธศักราช 2560 หลังจากที่ได้มีการประกาศใช้มาแล้วนั้น หลายคนก็คงยังไม่ทราบแน่ชัดว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับนี้มีจุดแข็งและจุดอ่อนอย่างไร โดยจุดเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือ เนื้อหาที่เน้นหนักไปที่การป้องกันและปราบปรามการทุจริต แต่อีกด้านหนึ่งก็มีข้อสังเกตเกี่ยวกับจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เช่นกัน จุดอ่อนที่ว่านี้คืออะไร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ จุดอ่อนของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั่นก็คือการข้ามไม่พ้นของคำว่าสืบทอดอำนาจ โดยเฉพาะข้อบัญญัติในบทเฉพาะกาลที่ว่าด้วยดุลอำนาจของวุฒิสภา 250 คน จากการแต่งตั้งโดยคสช.รวมไปถึงการคงไว้ซึ่งอำนาจเต็มของรัฐบาล ทหาร และคณะผู้ยึดอำนาจคสช.แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีจุดเด่นอยู่หลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องกลไกการแก้ไขปัญหาทุจริตตั้งแต่ต้นทาง การแก้ไขปัญหาการทุจริตตั้งแต่ต้นทาง เริ่มที่ระบบการเมือง ซึ่งกำหนดคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและองค์กรอิสระให้มีความเข้มข้นขึ้น รวมไปถึงโทษตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต การกำหนดให้มีร่างมาตรฐานจริยธรรม การเพิ่มศักยภาพอำนาจการถอดถอนไว้ที่ศาลฎีกา การแจ้งเตือนเหตุสุ่มเสี่ยงในการดำเนินนโยบาย ผ่านอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน แจ้งต่อ กกต.และ ปปส.เพื่อส่งถึงรัฐบาล และจุดเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังรวมไปถึงหมวดใหม่ที่ต่างไปจากรัฐธรรมนูญในอดีต นั่นก็คือหมวดปฏิรูปประเทศ ที่กำหนดการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ไว้พร้อมเป้าหมายของประเทศภายใต้การกำหนดทำยุทธศาสตร์ชาติ ขณะที่หมวดหน้าที่ของรัฐก็มีข้อกำหนดให้รัฐพึงดำเนินการให้ประชาชน แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ก็มีหลายประเด็นด้วยกัน อย่างระบบการเลือกตั้งสสแบบจัดสรรปันส่วนผสม ยังถูกมองว่าเข้าใจยาก ทฤษฎีการคิดคำนวณจับต้องไม่ได้ หรือการเลือกตั้งทางอ้อมเพื่อให้ได้มาซึ่งสวแบบเลือกไขว้ก็ดูยุ่งเหยิงต่อการตรวจสอบ นี่ยังไม่รวมนับวุฒิสภาชุดแรกตามบทเฉพาะกาล โดยการแต่งตั้งโดยคสช.เสมือนมีเจตนาสร้างดุลอำนาจในรัฐสภาเพื่อร่วมลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี โดยไม่จำเป็นต้องมาจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง หรือหมายถึงคนนอก
และสุดท้ายนะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องที่ว่าทำไมถึงต้องมีจุดแข็งและจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญ โดยจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เนื่องจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่มีมาหลายต่อหลายฉบับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นั้นมีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนแตกต่างกันไป ซึ่งการที่มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนนั้น ก็เพื่อที่จะทำให้เรามองเห็นภาพแบบกว้างๆของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และการมีจุดแข็งและจุดอ่อนยังทำให้เราได้ทราบถึงข้อบกพร่องของรัฐธรรมนูญ ว่ายังมีการแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นได้ หรือทำให้เราได้เห็นถึงความไม่ชัดเจนที่มีนัยยะแอบแฝงในรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับ เพื่อที่จะไม่ให้รัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุด ไปเป็นเครื่องมือที่เป็นขั้นบันไดที่นำพาให้บุคคลขึ้นมามีอำนาจอย่างไม่เป็นธรรม และไม่มีความใสสะอาดนั่นเองครับ
นี่ก็คือจุดแข็งและก็จุดอ่อนของรัฐธรรมนูญในปัจจุบันที่เราควรศึกษาไว้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็รับฟังนะครับ